สวัสดีครับกันนะสวัสดีครับพร้อมกันเจ้า เดี๋ยวแม่หันมาก่อนเดี๋ยวว่างเจ้าก่อน สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามา ปลูกลองกองนะครับ นี่ครับลองกองนี่ครับ สิพามา วิธีมาเบิ่งวิธีการปลูกลองกองว่าปลูกจังได ปลูกอยู่ภาคอีสานคือเก่าแล้วครับนี่อยู่ในคู่สาคือเก่าปลูกผสมผสานรวมๆเลยครับ วิธีปลูกง่ายๆครับ แค่ ขุดหลุมครับ อืม หลุมนี่ได้เตรียมไว้แล้วนะครับหลุมนี่ ดินเหนียว ปลูกแบบบ่ต้องร่องก้นเลยนะครับแบบธรรมดาบ่ต้องใส่ปุ๋ยรองก้น บ่ต้องขุดหลุมใหญ่ครับขุดน้อยๆพอ ทั่วเอาหลุมหมองนี้ผมได้เตรียมไว้แล้วครับดินซุยแล้วครับหมองนี้ เราก็ลอง ถุงเทียบลงไปนะครับใหญ่มันต่ำกว่าหลุมหลายให้มันสูงๆไว้ คล้ายๆกับปลูกทุเรียนนะครับ ดินลงนี้ครับ ดินก็จะค่อนข้างเป็นดินเหนียวเลยครับนี่นะ ดินเหนียว ประมาณนี้นะครับสูงกว่าพื้น ประมาณนิ้วหนึ่งนะครับให้ ก่อนดินสูงกว่าพื้นประมาณหนึ่งนิ้ว หนึ่งนิ้วหรือสองนิ้วก็ได้ครับนี่ นี่ครับ ก่อนสิปลูกเข้ากับ นี่เลยครับ ผงเขียว นี่เลยครับผงเขียวหรือว่าไตโคเดอร์มาด้วยครับ ป้องกันเชื้อราทางรากนะครับ ใส่ไปในหลุมนะครับ ห้อยลงรอบหลุมนะครับ นี่นะครับ นี่ ผงเขียวห้อยลงไปเลยครับนี่ เพื่อป้องกัน เชื้อราทางรากนะครับ ในระบบรากเขา ปลูกคล้ายๆทุเรียนนะครับ คล้ายๆกันเลย นะครับใส่ไปในดินที่จะเอาลงนะครับนี่ ใส่ไปเลย สักสามส่วนครับพอแล้วครับสามส่วน แบบนี้เราก็ ฉีกถุงเลยนะครับ ลืมมาเหมียนมากก็ฉีกเอาก็ได้ครับ นี่ครับฉีกถุงออกเลย นี่ให้ระ ระบบรากเขาแตกด้วยครับเฮ็ดค่อยๆเลยครับ นี่ครับมีครับราก เบิ่งว่ามีรากขดบ่ครับบ่มีนะครับนี่นะ ไม่มีรากขดครับ ปลูกได้เลยครับแบบนี้นะนี่ครับเอาลงเลย บ่ได้ร่องก้นหลุมนะครับนี่นะ เดี๋ยวเอาไม้ค้ำเสียบลงก่อนครับ เตรียมไม้ค้ำเสียบเลยครับ หันคล้ายๆ นี่นะครับ มันมีด่านไหนใต้ตู้ด้วยครับ หันตามใจชอบเลยครับ เสียบไม้ค้ำลงไปด้วยครับ
ครับตัวนี้แม่เสียบเลยได้บ่ดึงนี่ นะครับ ดึงมันมีเสียบไว้ได้บ่ ดึงให้ลงได้ครับ
เอออันนี้ก็เอาดินซบกบเลยครับอันนี้ก็เอาดินลงเลยครับอันนี้
แต่เก็บไว้ครับได้ครับ
ดินลงเลย
เลย
โพไว้นิดนึงคือกันกับปลูกทุเรียนแน่ก็ได้ครับ บ่ต้องถมจนเบิดครับ นี่ครับ มันนี้ก็เอาเฟืองกบเลยครับมันนี้นะ เฟืองเฟืองมากบเลยครับมันนี้นะ ช่วงหน้าแล้งนี่ต้องใส่เฟืองกบโค่นให้เขาด้วยครับ เพราะว่า หน้าแล้งทั้งภาคอีสานนี่สิฮ้อนสิฮ้อนเลยก็แล้งแห้งนะครับ ต้องเอาเฟืองมากบเพื่อให้เขาเกิดความชุ่มชื้นตลอดเวลา เสร็จแล้วครับ อันนี้ก็เอาเชือกมามัดผูกกันกับต้นไว้ด้วยครับ เชือกเก่าไปใส่ปะ เห็นด้วยครับ เชือกมามัดไว้ค้ำไว้ ครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วครับ มันนี่ก็ หาแสลมมากางเลยครับ เขาต้องกางแสลมให้เขานำด้วยครับ เพราะว่าลองกองเป็นพืช ที่ต้องการหล่มนะครับ เป็นพืชที่อ่อนแอ คือกันครับ บ่ต้องการความร้อนสูงครับลองกอง เขาต้องการความชื้น แล้วก็ มักแบบแดดอ่อนๆนะครับบ่มักแบบแดดแห้งต้องการแดดตอนเช้าแล้วก็ตอนบ่ายพยายามหาแสลมมากาง อย่าให้เขาถืกแดดหลายช่วงบ่ายเพราะว่าใบอาจจะไหม้ได้ครับเพราะว่าลองกองเป็นพืชที่อ่อนแอคือกันครับ คล้ายกับต้นทุเรียน ครับผมมื้อนี้ก็ได้ ทำวิธีการปลูกเรียบร้อยแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แหน่ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้เฮ็ดคลิปดีๆต่อไปเรื่อยๆครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ